คุณผู้ชมคะตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดคดีแอมไซยาไนด์นะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมและอย.ได้มีการนำหมายศาลเข้าตรวจค้นอาคารย่านลาดกระบังค่ะซึ่งเป็นอาคารต้องสงสัยนะคะโดยมีการคาดการเอาไว้ว่าอาจจะเป็นแหล่งลักลอบขายไซยาไนด์ค่ะโดยน่าจะมีความเชื่อมโยงกับคดีของแอมไซยาไนด์ค่ะ วันนี้นะคะชุดพนักงานสอบสวนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลสามได้มีการนำหมายค้นศาลอาญามีนบุรีค่ะเข้าไปตรวจสอบบริษัทแห่งหนึ่งอยู่บริเวณถนนเจ้าคุณทหารแขวงลำปาทิวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร สำหรับการเข้าตรวจค้นอาคารดังกล่าวนะคะหลังจากต้องสงสัยว่ามีการนำเข้าสารไซยาไนด์เพื่อหาความเชื่อมโยงเกี่ยวกับคดีของนางสาวสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์ซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดีวางยาพิษไซยาไนด์นะคะโดยพบว่าลักษณะของอาคารเนี่ยเป็นตึกแถวสูงสี่ชั้นปลูกติดกันสองคูหาค่ะประกอบกิจการนำเข้าอุปกรณ์และวัสดุทางวิทยาศาสตร์และสารเคมีโดยมีตัวแทนของบริษัทนำเจ้าหน้าที่ตรวจค้นแต่ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะคะทั้งนี้การตรวจค้นดังกล่าวค่ะเพื่อที่จะหาหลักฐานเชื่อมโยงหลังจากตรวจพบว่าเลขล็อตของขวดไซยาไนด์ที่แอมนะคะหรือว่าแอมไซยาไนด์นะคะได้มีการใช้ก่อเหตุตรงกับล็อตสารไซยาไนด์ที่พบบริเวณคลังสินค้าแห่งนี้ค่ะจึงเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะพร้อมกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนำหมายศาลเข้าไปตรวจค้นในวันนี้นะคะทีนี้พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับไซยาไนด์สักนิดหนึ่งจริงๆไซยาไนด์นะคะคือเป็นสารเคมีอันตรายค่ะคุณผู้ชมที่ออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วเมื่อเข้าสู่ร่างกายเนี่ยก็จะทำให้เซลล์ใช้ออกซิเจนไม่ได้คือไปยับยั้งการหายใจระดับเซลล์จนอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตโดยไซยาไนด์นะคะเป็นสารเคมีที่มักจะนำมาใช้ในอุตสาหกรรมการผลิตกระดาษสิ่งทอและพลาสติกค่ะรวมไปถึงนะคะอุตสาหกรรมเกี่ยวกับทองจิวเวลรี่การทำขั้วโลหะซึ่งไซยาไนด์เนี่ยก็สามารถจะปนเปื้อนได้ทั้งในอากาศในดินในน้ำแล้วก็อาหารได้ด้วยนะคะทีนี้ตัวไซยาไนด์เองเนี่ยนะซึ่งเป็นสารเคมีเนี่ยนะคะสามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติโดยจะพบในพืชบางชนิดอย่างเช่นอัลมอนด์แอปเปิลแล้วก็ยังเกิดได้จากกระบวนการเผาผลาญภายในร่างกายของมนุษย์ด้วย อย่างไรก็ตามนะคะไซยาไนด์เนี่ยถ้าเกิดว่ามีปริมาณเพียงแค่เล็กน้อยที่พบในพืชและกระบวนการเผาผลาญนั้นไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปสัมผัส
ครับ
กับสารไซยาไนด์เนี่ยจะมีวิธีการอย่างไรบ้างนะคะคือต้องบอกว่าวิธีการเนี่ยควรรีบลดปริมาณสารดังกล่าวให้ได้มากที่สุดด้วย โดยถ้าเกิดคุณผู้ชมสัมผัสทางผิวหนังนะคะให้ถอดเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนออกด้วยการใช้กรรไกรตัดเสื้อผ้าออกเป็นชิ้นๆแล้วก็นำออกจากลำตัววิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เสื้อผ้าที่ปนเปื้อนไซยาไนด์ไม่ไปสัมผัสกับผิวหนังส่วนอื่นเช่นบริเวณศีรษะได้ และก็ไม่ควรให้ผู้อื่นมาสัมผัสร่างกายหรือเสื้อผ้าโดยตรงเพราะว่าอาจจะได้รับพิษจากไซยาไนด์ไปด้วย หลังจากนั้นจึงทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำแล้วก็สบู่นะคะเพื่อลดปริมาณสารพิษให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมสูดดมหรือว่ารับประทานเข้าไปนะคะถ้าเกิดสูดดมอากาศที่มีไซยาไนด์ปนเปื้อนเนี่ยควรจะต้องรีบออกจากพื้นที่บริเวณนั้นหากไม่สามารถออกจากสถานที่นั้นได้ควรก้มต่ำลงบนพื้นในกรณีที่ผู้ป่วยหายใจลำบากหรือว่าหยุดหายใจต้องทำ ซี พี อาร์ ปั๊มหัวใจเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ นะทีนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสูดดมเข้าไปแล้วหรือว่ารับประทานแล้วผู้ป่วยหยุดหายใจเนี่ยห้ามใช้วิธีเป่าปากหรือผายปอดเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับสารพิษค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสัมผัสทางดวงตาจะต้องถอดแว่นตาหรือว่าคอนแทคเลนส์ออกก่อนนะคะจากนั้นให้ใช้น้ำสะอาดล้างตาต่อเนื่องกันอย่างน้อยสิบนาทีแล้วก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพื่อรับการตรวจด้วย ทีนี้สิ่งของบางอย่างถ้าเกิดว่าปนเปื้อนสารไซยาไนด์แล้วอาจจะนำกลับมาใช้ใหม่ได้แต่ว่าต้องทำความสะอาดเพื่อกำจัดสารพิษอย่างถูกวิธีก่อนที่จะนำกลับมาใช้และสำหรับคอนแทคเลนส์นะคะหรือว่าเสื้อผ้าที่ปนเปื้อนเนี่ยควรที่จะเก็บใส่ถุงพลาสติกที่มิดชิดแล้วก็กำจัดทิ้งอย่างเหมาะสมตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญนะคะคือต้องบอกว่าเอาไปทิ้งตามถังขยะทั่วไปไม่ได้
ครับ
มันเป็นสารเคมีที่เป็นอันตรายจริงๆค่ะคุณผู้ชมอ่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในเรื่องของสารเคมีอันตรายที่มันอาจจะออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วที่มีชื่อว่าไซยาไนด์นั่นเองค่ะ
ครับการลงพื้นที่ไปในครั้งนี้ของทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องผมว่าดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าคนที่เสพข่าวนะครับเป็นข่าวแอมไซยาไนด์มากๆเนี่ยนะครับอีกหนึ่งมุมที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือว่ากลัวว่าจะเกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับก็คืออาจจะมีความพยายามในการที่จะไปหาสารไซยาไนด์นี้นะครับเพื่อนำมาใช้ในการก่อเหตุ
อืม
นี่นะครับคุณผู้ชมคือมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียว
ค่ะ
นี่นะครับซึ่งแน่นอนบริษัทหรือว่าโรงงานที่นำเข้าสารไซยาไนด์หรือว่าสารพิษในลักษณะนี้เนี่ยก็จะต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ออ หรือว่านะครับเจ้าหน้าที่ภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงให้ได้นะครับวัตถุประสงค์ในการนำเข้าเนี่ยเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าชี้แจงไม่ได้ชี้แจงไม่ละเอียดพอแน่นอนนะครับว่าโรงงานหรือว่าบริษัทเหล่านี้ก็จะถูกดำเนินคดีในฐานะของผู้นำเข้าด้วยนั่นเองครับ